ถึงคนที่พบคลิปนี้นะคะไพ่จะเล่าเรื่องเนาะ ไพ่สิเล่าเรื่องนะคะ ถึงคุณที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปของแม่หมอนะจ๊ะเนาะ แม่หมอจะขอ keyword จากพระแม่อุมานะคะ เทวี3ใบนะคะ อ่ะ2ใบก็พอนะจ๊ะเนาะเพิ่นสิ keyword ว่าจังไหนนะคะ พรจากพระแม่อุมาเนี่ยนะคะ keyword ของคุณได้หมายเลข47และก็หมายเลข8นะเพิ่นว่าแนวใดเนาะค่ะเนาะ หมายเลข47เพิ่นว่าขอพรพระแม่สุรัสวดี ให้ความรู้รอบด้านจะสำเร็จประสบความสำเร็จในโปรเจกต์สำคัญ ความรักก็มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวกับคนรักนะคะเงินทองนะคะได้รับโชคลาภนะคะสุขภาพก็ระวังเจ็บไข้ได้ป่วย นะคะหมายเลข8เพิ่นว่า วันนี้พระนารายณ์อวยพรคุ้มภัยนะคะ จะได้รับโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานความรักก็มีคำสารภาพจากคนรักที่แอบชอบ การเงินการท้องนี่ก็ให้ระวังค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นจะเกิดขึ้นนะคะสุขภาพก็รู้สึกว่ามีพลังว่าสั่นเพิ่นว่าหมายเลข keyword ของคุณหมายเลข8และหมายเลข47นะคะเป็นการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแม่สุรัสวดีและพระนารายณ์นะคะ ทีนี้มาดูฝั่งของ พี่ไพ่นะคะว่าเพิ่นจะ guideline ถึงคุณว่าอย่างไรนะคะสำหรับคนที่ผ่านเข้ามาเจอเนาะ ขอ3ใบก่อนเนาะจ้ะ การขอพรทำให้เราสุขกายสบายใจมีความเชื่อมั่นกลับมาเนาะค่ะเนาะ ทีนี้โอ้โห ฝั่งพี่ไพ่ยิปซีนะคะขึ้นว่า The World โอ้เกิดขึ้นนะคะ The World แล้วก็6ถ้วย2ถ้วย เป็นความรักความผูกพันเป็นกัลยาณมิตรเป็นความรู้สึกที่ มีความคุ้นเคยกับอะไรบางอย่างนะคะบ่ว่าสิเป็นสถานการณ์หรือคนหรือสถานที่ นะคะหรือว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะคุณรู้สึกว่ามีความคุ้นเคยมีความรู้สึกผูกพันนะอย่างบอกบ่ถึงนะจ๊ะ ความรักก็โดดเด่นนะคะในคลิปนี้ของแม่หมอน่ะจะรู้สึกว่าเหมือนรู้จักใครคนหนึ่งมาเพิ่งรู้จักแต่รู้สึกผูกพันมานานนะหรือจะได้เจอกัลยาณมิตร คอยช่วยเปิดทางคอยช่วยแนะนำนะคะ8ไม้เท้าขึ้นมา ว้าวนะคะ8ไม้เท้าตามด้วย The Hierophant บอกเลยว่าบางคนบางท่านเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวข้องกับ พรที่จะไปขอก็ได้นะคะบ่ซั่นThe Hierophant บ่ขึ้นมาเนาะจ๊ะเนาะ มีข่าวดีเกิดขึ้นการงานนะคะจะรู้สึกว่างานผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา การขอพรเป็นการทำให้เรารู้สึกสบายใจนะคะทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจอย่างน้อยๆก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนี่คือความเชื่อล้วนๆเลยนะคะ